สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอนนะคะ แล้วก็พี่เต้ยเนาะ ซึ่งพี่เต้ยเป็นลูกค้าเก่าของเราที่ออกรถกับเราไปนะคะ แต่วันนี้พี่เต้ยไม่ได้มาซื้ออีกคันนะ แต่พาน้องมารับรถนะคะพี่เต้ย แอนขออนุญาต ทำไมอ่ะพี่เต้ยถึงแนะนำน้องมาซื้อรถที่เรา
เซลล์บริการดีให้ความ
โอ้ขอบคุณค่ะ
แบบ take care ลูกค้าดี
เออค่ะ
คอย support ลูกค้า
เออ
ช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมนั่งสวยๆอยู่บ้านแล้วก็รอมารับรถอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่เต้ย
มีแต่เซลล์จัดการให้ทุกอย่าง
เออ มิซูเนาะมิซูกระบะนะคะผ่อนเดือนละประมาณ 5-6 พันเองเนาะของพี่เต้ยแล้วทีนี้
เบามากค่ะราคาผ่อนเบามาก
เบา เบามากบอกเลยว่าเบากระเป๋ามากๆ แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวค่ะ
พี่เต้ยประมาณ2 วันน่ะแล้วของน้องก็ประมาณมันติดเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ3 วันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อันนี้คือวิดีโอแล้วก็ส่งรูปไปให้ดูมาดูรถอีกทีวันรับรถเลยค่ะ
จัดการทุกอย่างมาวันเดียวคือวันรับรถเลยค่ะ
โอ้โห พี่เต้ยออกรถไปกี่เดือนแล้วน่าจะ 2-3 เดือนนะ
ประมาณ 2-3 เดือนได้ค่ะ
ประมาณนี้แล้วพี่เต้ยก็
มีนา
มีน้องอยากได้รถพี่เต้ยก็แนะนำมาเนาะอันนี้น้องที่ทำงานหรือว่าน้องยังไงคะ ที่แนะนำมา
น้องที่อยู่ห้องเช่าใกล้ๆกัน
โอ้ใช้ดีบอกต่อนะคะอันนี้รีวิวของเรา ขอเครดิตหน่อยพี่เต้ยออกรถกับใครนะเนี่ย
แอนจ้า
โอ้แอนนะคะ
ถ้าจะติดต่อแอนติดต่อได้ทางไหนบ้าง
สามารถติดต่อแอนได้ที่ เบอร์โทร 0992219777 นะคะหรือว่าทัก inbox เข้ามาได้บอกว่าอยากคุยกับน้องแอนนะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้แอนขออนุญาตไปปล่อยรถต่อก่อนนะ วันนี้พี่เต้ยก็ไปแล้วแอนกับพี่เต้ย